สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการนวัตกรรมรายสัปดาห์ Weekly Innovation ของสพปเชียงใหม่เขต สอง รายการที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆ สำหรับคุณครูที่สนใจ วันนี้เราจะมารับชมรับฟังเกี่ยวกับนวัตกรรมของคุณครูที่ได้รับรางวัลการจัดการเรียนการสอนในการสร้างสื่อการจัดการเรียนรู้ในวันภาษาไทย กิจกรรมรักภาษา ซึ่งนวัตกรรมที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้ เป็นนวัตกรรมการนำเสนอของคุณครูพัฒนรีวิมล คุณครูโรงเรียนบ้านปางกว้าง ที่จะมานำเสนอนวัตกรรม ในการสร้างสื่อการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทยที่ส่งเสริมสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน โดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล เอ ไอ ยังไงก็เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพนรีวิมลนะคะ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านปางกว้างค่ะ ในวันนี้นะคะ ดิฉัน <coughs> จะมานำเสนอนะคะ การสร้างสื่อการจัดการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทย ที่ส่งเสริมสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน โดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ค่ะ ความเป็นมาและสภาพปัญหานะคะ ในยุคปัจจุบัน เทคโนโลยีดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นะคะ ได้มีบทบาทสำคัญในกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน ครูผู้สอนจึงต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับยุคดิจิทัลนะคะ เพื่อการส่งเสริมสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน เช่น การสื่อสาร การคิดวิเคราะห์ การใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และการเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ จากการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทยที่ผ่านมานะคะ ดิฉันพบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีปัญหาในการจัดการ ขออภัยค่ะ ในการจับใจความสำคัญจากเรื่องที่ฟังและดูนะคะ โดยเฉพาะนักเรียนในระดับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่ยังขาดสมาธิในการฟัง และยังไม่สามารถแยกแยะสาระสำคัญ หรือสรุปเนื้อเรื่องได้อย่างถูกต้องค่ะ เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะคะ คุณครูจึงได้พัฒนาสื่อการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ โดยการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และปัญญาประดิษฐ์นะคะ มาช่วยกระตุ้นความสนใจ และสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียน โดยการใช้ภาพ เสียง และวิดีโอ มาช่วยให้ผู้เรียนได้ฝึกการฟังและดูอย่างมีจุดมุ่งหมาย ทำให้นักเรียนสามารถจับใจความสำคัญได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โดยวิธีการสร้างสื่อนะคะ ดิฉันได้ศึกษาหลักสูตรและมาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐาน ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง และ ป หนึ่งทับสาม นะคะ เรื่องการฟังและดูอย่างเข้าใจ และสามารถจับใจความสำคัญได้ เพื่อกำหนดเนื้อหาและสมรรถนะที่ต้องการพัฒนาค่ะ หลังจากนั้นได้วิเคราะห์ผู้เรียนและบริบทของผู้เรียนนะคะ ซึ่งดิฉันเป็นคุณครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยส่วนใหญ่นะคะ นักเรียนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ มีพื้นฐานภาษาไทยที่แตกต่างกัน ดิฉันจึงต้องใช้สื่อที่เข้าใจง่าย มีภาพประกอบ มีสีสันที่สดใส และมีเสียงช่วยเสริมความเข้าใจให้กับนักเรียนค่ะ โดยดิฉันนะคะได้ออกแบบและพัฒนาสื่อด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลและ เอ ไอ นะคะ มีทั้งการใช้ Gemini ChatGPT Leonardo เอ ไอ Canva Further Go Art ไหหลัว เอ ไอ Pixverse Minimax Kling เอ ไอ และ Voice นะคะ Bot Noise Voice ทั้งหมดนี้นะคะนำมาออกแบบเป็นสื่อ เอ ไอ นะคะ โดยเริ่มจากการใช้เสียงนะคะ อย่างเช่นเสียงก็คือการใช้ Bot Noise Voice นะคะ ในการอัดเสียง เอ ไอ ทุกคนสามารถเลือกได้นะคะว่าจะใช้เสียงผู้ชาย เสียงผู้หญิง เสียงเด็ก หรือเสียงอื่นๆ รวมถึงเสียงที่เป็นภาษาต่างประเทศได้ด้วยนะคะ รวมถึงการใช้ ChatGPT และ Gemini นะคะ ในการช่วยคิดบท หรือช่วยคิดสคริปต์ในการทำดำเนินคลิปของตนเองนั่นเองค่ะ และ แอปพลิเคชันอื่นๆนะคะ เป็นตัวช่วยในการสร้างคลิป เอ ไอ ขึ้นมานะคะ และทำเป็นตัวช่วยให้กับคุณครูสามารถสร้างสื่อออกมา เดี๋ยวคุณครูจะนำเสนอคลิปวิดีโอนะคะอ่ะสักครู่ค่ะ เดี๋ยว ขออธิบายแป๊บเดียวนะคะ ต่อไปอันนี้ผลสัมฤทธิ์นะคะที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนนะคะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นักเรียนสามารถอ่านจับใจความเรื่องที่ฟังและดูได้อย่างถูกต้องมากขึ้นค่ะ สามารถพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนได้ ได้แก่สมรรถนะด้านการสื่อสาร คือนักเรียนสามารถตอบคำถาม หรือช่วยกันวิเคราะห์เรื่องนะคะ สมรรถนะด้านการคิดขั้นสูง ก็คือการวิเคราะห์เรื่องราวที่คุณครูได้เปิดคลิปวิดีโอให้ดูนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์ว่าสาระสำคัญของเรื่องคืออะไร รวมถึงข้อคิดที่ได้จากเรื่องที่ได้ดูและได้ฟังค่ะ สมรรถนะด้านการใช้สื่อดิจิทัลนะคะ ก็คือนักเรียนสามารถ มาเรียนรู้นะคะ และคุณครูสอนนักเรียนในการใช้สื่อดิจิทัลในการปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และสมรรถนะด้านการเรียนรู้ด้วยตนเอง คือนักเรียนสามารถดูคลิปวิดีโอสื่อการสอนของคุณครูได้จากที่บ้านของตนเอง และนักเรียนสามารถเรียนรู้จากการอยู่ที่บ้านของตนเองได้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นรางวัลนะคะที่คุณครูได้รับนะคะ รางวัลชนะเลิศการแข่งขัน กิจกรรมการสร้างสื่อการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน โดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ คุณครูจะขอนำเสนอคลิปวิดีโอนะคะ ที่เป็นสื่อการจัดการเรียนรู้ที่สร้างโดย เอ ไอ นะคะ ขอเชิญ
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน ในวันนี้ครูมีนิทานจะมาเล่าให้นักเรียนฟัง แต่ก่อนที่จะฟังนิทาน ครูจะสอนให้นักเรียนรู้จักการจับใจความสำคัญจากการฟังและดูก่อนนะคะ การจับใจความสำคัญจากการฟังและดู เป็นการจับใจความสำคัญหรือข้อคิด หรือความคิดหลักของเรื่องที่ได้ฟังและได้ดู โดยใจความสำคัญนั้นเป็นสิ่งที่ครอบคลุมเรื่องราวทั้งหมดที่ฟังและดู ซึ่งนักเรียนจะต้องฟังหรือดูอย่างตั้งใจ จะต้องตั้งใจฟังและดูให้จบจับใจความสำคัญของเรื่องที่ได้ฟังและดู แล้วนำมาสรุปเป็นคำพูดตัวเอง หลักการตั้งคำถามเพื่อหาคำตอบมาช่วยการจับใจความสำคัญมีดังนี้ค่ะ ใคร ผู้ดำเนินเรื่อง ทำอะไร การกระทำหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างไร ผลที่เกิดขึ้น ที่ไหน สถานที่เกิดเหตุ เมื่อไหร่ เวลาไหนหรือตอนไหนค่ะ
การจับใจความสำคัญจากเรื่องที่ฟังและดู นักเรียนสามารถฝึกจับใจความได้จาก เรื่องเล่าหรือสารคดีสำหรับเด็ก นิทานการ์ตูน เรื่องขบขัน หรือรายการสำหรับเด็กค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจหลักการจับใจความสำคัญจากเรื่องที่ฟังและดูแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ครูจะให้นักเรียนได้ฟังและดูนิทาน เรื่อง โบโบกับมีมี่ค่ะ ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าใหญ่ มีเพื่อนรักสองตัวอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เจ้าหมาโบโบและเจ้าแมวมีมี่เป็นเพื่อนซี้ที่ไม่เคยห่างกันเลย วันหนึ่ง ทั้งคู่ได้คุกกี้หอมกรุ่นมาเพียงชิ้นเดียว โบโบหันไปมองมีมี่ มีมี่หันไปมองโบโบ ทั้งสองรู้ดีว่าต่างคนก็ต่างหิว แต่แทนที่จะเถียงกัน โบโบ้กลับยิ้มแล้วแบ่งคุกกี้ออกเป็นสองชิ้น ครึ่งหนึ่งสำหรับเธอ ครึ่งหนึ่งสำหรับฉันนะ โบโบ้พูด มีมี่รับคุกกี้พร้อมรอยยิ้ม ขอบใจนะโบโบ้ เธอมีน้ำใจที่สุดเลย ทั้งสองนั่งกินคุกกี้อย่างเอร็ดอร่อย แม้จะมีเพียงคนละนิด แต่หัวใจของพวกเขาอบอุ่นเหมือนได้กินทั้งชิ้น
เข้าสู่ช่วงคำถามเพื่อการสรุปเนื้อหาการจับใจความจากนิทานเรื่องโบโบกับมีมี่นะคะ ตัวละครในเรื่องมีใครบ้างคะ
โบโบ้กับมีมี่ครับ
โบโบกับมีมี่ค่ะ
โบโบกับมีมี่ทำอะไรคะ
กินคุกกี้กัน แต่คุกกี้มีแค่เพียงชิ้นเดียวครับ
แล้วโบโบกับมีมี่ทำอย่างไรคะ
โบโบแบ่งคุกกี้เป็นสองชิ้นแล้วแบ่งให้มีมี่กินด้วยค่ะ
เรื่องราวเกิดขึ้นที่ไหนคะ
หมู่บ้านเล็ก ๆ ริมป่าใหญ่ครับ
หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าใหญ่ค่ะ
นักเรียนคิดว่านิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไรกับนักเรียนบ้างคะ
มิตรภาพของเพื่อนครับ
การมีน้ำใจและการแบ่งปันครับ
เยี่ยมมากค่ะนักเรียนทุกคน จากการตอบคำถามของนักเรียนว่าใคร ทำอะไรอย่างไรที่ไหน รวมถึงการสรุปข้อคิดที่ได้จากนิทาน ถือเป็นแนวทางในการสรุปใจความสำคัญจากการฟังและดูนิทานเรื่องโบโบกับมีมี่ ซึ่งครูจะให้นักเรียนเขียนสรุปใจความสำคัญด้วยคำพูดของตัวเองเป็นการบ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
ค่ะจากคลิปวิดีโอที่ทุกท่านได้รับชมไปนะคะ สร้างขึ้นจาก เอ ไอ ทั้งหมดเลยนะคะ จากการวางแผนรวมถึงการวิเคราะห์ผู้เรียนนะคะ ในการสร้างนิทานและสื่อการสอนที่เหมาะสมกับช่วงวัยของนักเรียนนะคะ ดิฉันขอขอบคุณนะคะที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองได้ให้โอกาสในการมานำเสนอผลงานของดิฉันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จบไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าจะเป็นผลงานที่คุณครูสามารถนำไปใช้ประกอบการจัดการเรียนการสอนได้ เรายังไม่จบนะคะ วันนี้เรายังมีอีกหนึ่งผลงานของคุณครูเบญจมาศปทุมภา คุณครูโรงเรียนบ้านโป่งนะคะ ที่จะมาในนำเสนอคลิปวิดีโอในรูปแบบนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน เดี๋ยวเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเบญจมาศประทุมภา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโปง ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทรายค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ในการพัฒนานวัตกรรม นิทานคำกลอน เอ ไอ เรื่องมดงานกับกระต่ายน้อยค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปดูวิธีการดำเนินงานนะคะ ขออนุญาตนำเสนอในส่วนของ นิทานคำกลอนมดงานกับกระต่ายน้อยก่อนค่ะ
มดงานกับกระต่ายน้อย
มดกระต่ายยืนคู่ ดูฟ้าใสใจมุ่งมั่นฝันไกล ไปทางหน้าต่างเรียนรู้ ร่วมแรงแบ่งศรัทธา เริ่มเดินหน้าอย่างขยันด้วยกันไป เจ้ามดงาน เปิดแผนและสะสม กลัวฝนพรมตกลงตรงวันไหนกระต่ายน้อย นอนเปลใจเบาไป ลมพัดไหว หลับฝันอย่างสบาย กระต่ายมอง เพื่อนมดที่ขยันเห็นทุกวัน ไม่หยุดสุดแข่งขันในใจเริ่ม สงสัยใคร่รู้กันว่าทำไม เขานั้นขยันจริง ผลไม้กลิ้งหล่น มดขนเข้าเดินยิ้มเฝ้า เก็บของไม่กลัวสาย งานหนักเบา ไม่หนี มีใจกายขยันกายเป็นสุขในทุกวัน ในพงอุ่นมองฝนหล่นกระหน่ำไม่ชอกช้ำ เตรียมพร้อมมาแสนนาน ทั้งอาหารทั้งอบอุ่น ทุกวันวานพอคิดอ่านจึงก้าวข้ามพายุไกล ฟ้าสดใสหลังฝน หล่นพ้นฟ้าสายรุ้งมาโค้งงาม ตามฟ้าใสกระต่ายน้อย และมดงานมีแผนใหญ่ขยันได้ ทั้งมีสุขและยิ้มงาม
มดงาน
ค่ะในเรื่องของมดงานกับกระต่ายน้อยนะคะ คุณครูได้นำกรอบแนวคิดนะคะ ที่เป็นโมเดลนะคะในการสร้างแล้วก็พัฒนานวัตกรรมในรูปแบบต่างๆนะคะ ต้องอยู่ในกรอบแนวคิดที่ว่า เบนโมเดลนะคะ บี อี เอ็น นะคะ B ก็คือ brain นะคะ การวิธีพัฒนาสมองนะคะ ตั้งสติก่อนเรียนรู้ ดูอ่านนิทานที่สนใจแล้วก็เต้นไปร้องไปกับบทเพลงนะคะ E exercise หรือ enjoy ก็คือวิธีพัฒนาทักษะเด็กต้องได้ลงมือทำที่หลากหลาย ต้องสนุกแล้วก็ปลุกใจไปกับกิจกรรมนะคะ ส่วน N นะคะ เป็นเรื่องของ nice ค่ะ ก็คือวิธีพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยที่เราจะสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะ ในการเรียนรู้ รวมไปถึงบรรยากาศการเรียนรู้และมุ่งสู่คุณธรรมเชิงสร้างสรรค์ ดังนั้นสื่อที่จะต้องพัฒนา นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ จะต้องให้อยู่ในกรอบแนวคิดนี้นะคะ ก็เลย ได้เป็นในเรื่องของมดงานกับกระต่ายน้อย ซึ่ง คุณครูนะคะได้นำ มดงานกับกระต่ายน้อย นิทานคำกลอนนี้นะคะ ไปใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนในเรื่องของการจับใจความสำคัญของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของนะคะ การนำเข้าสู่บทเรียนใน ส่วนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการ พัฒนานวัตกรรมนะคะ สิ่งแรกที่คุณครูได้คิดก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ ความต้องการของผู้เรียน คือเราจะต้องดูก่อนว่าผู้เรียนเนี่ยมีปัญหาอะไรนะคะ จาก จากที่ได้ทำนวัตกรรมนะคะ ตอบโจทย์ก็คือเด็กต้องการความไม่จำเจนะคะ แล้วก็ไม่ ไม่อยากจะให้มีการเบื่อ หรือว่าจะแบบอ่านแล้วน่าเบื่อนะคะ เด็กจะไม่ชอบเลยนะคะ แล้วก็การอ่านอะไรที่สั้นๆ ใช้เวลาน้อยเด็กจะ หันกลับมาอ่านซ้ำๆอีกนะคะ แล้วก็ การอ่านส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็สิ่งที่จะต้องดูหรือชมส่วนใหญ่ ก็จะต้องเป็นการ์ตูนนะคะ ถ้าเป็นตัวหนังสือนี่หลับแน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของความต้องการของผู้เรียนนะคะ ส่วนความต้องการที่เรานะคะ ครูผู้สอนอยากจะให้เกิดขึ้นกับตัวผู้เรียนนะคะ ครูเบนก็คำนึงถึงเรื่องว่าการที่จะทำยังไงนะคะ ให้เด็กกลับมาอ่านหนังสืออีกครั้ง หรือกลับมาอ่านในเรื่องที่เราอยากจะสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องการให้เด็กเนี่ยมีการอ่านการดูการฟังในเรื่องที่สนุกต้องไม่น่าเบื่อ และสิ่งสุดท้ายคือสิ่งที่คุณครูต้องการจะให้เกิดกับนักเรียนก็คือต้องได้ข้อคิดและคุณธรรมเตือนใจบ้างนะคะ ในการอ่านสักครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ก็เลยเกิดเป็นกระบวนการการทำสื่อนะคะ ทำสื่อที่ ไปนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ในความโชคดีนะคะของครูภาษาไทยนะคะ ได้รับโอกาสจากชมรมภาษาไทยนะคะ แล้วก็ได้รับโอกาสจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองนะคะ ได้เปิดทำการอบรม เอ ไอ นะคะ สำหรับครูผู้สอนภาษาไทยนะคะ ทำให้ได้ แรงบันดาลใจแล้วก็แนวคิดใหม่ๆนะคะ ที่จะมาพัฒนา ก็เลยเกิดเป็นในเรื่องของนิทานคำกลอน เอ ไอ ในเรื่องของมดงานกับกระต่ายน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำงานกันนะคะ ขั้นตอนการพัฒนาปรับปรุงนะคะ เรา คือในส่วนตัวคุณครูนะคะ จะเลือกทำ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะใช้ ChatGPT นะคะ เอ ไอ ตัวหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนก็คงจะใช้กันอยู่นะคะ วิเคราะห์รายละเอียดต่างๆ ว่าเราจะต้องการอะไร ฉากเป็นยังไง ตัวละครหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ให้ ChatGPT น่ะทำเป็นสคริปต์ แล้วก็พร้อมกับที่จะทำคำสั่งพร้อมต่างๆ ที่เราจะเอาไปใช้ใน เอ ไอ ตัวอื่นๆนะคะ ตัวที่สองค่ะ ใช้ Gemini เอ ไอ นะคะ ในตัวการสร้างตัวละครตัวหนึ่งนะคะ โดยใช้พร้อมจาก ChatGPT มาใส่นะคะ แล้วนำ ตัวละครนั้นนะคะ ฉากนั้นนะคะ ไปเกิดให้เขามีชีวิตชีวาให้เขาเคลื่อนไหวได้ โดยใช้ เอ ไอ ที่มีชื่อว่า Kling เอ ไอ นะคะ ให้เขาเคลื่อนไหวแล้ว ครูเบนก็เอา อ่า ฉากเหล่านั้นเนี่ยมาต่อรวมกันโดยใช้ Canva นะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ ก็นำเสียงนะคะมาลงใส่เข้าไป โดยเสียงเนี่ย ทำมาจาก เอ ไอ ที่ชื่อว่า Bot Noise Voice นะคะ ทำให้ ละคร คลิปนี้นะคะ คลิปนิทานคำกลอนเรื่องนี้มีชีวิตมากขึ้นนะคะ ตอนแรกคุณครูเลือกใช้การพากย์เสียงเอง แต่ว่า ยังไม่ไพเราะอยากจะฟังเสียงคนอื่นบ้างนะคะ ก็เลยเลือก Bot Noise Voice แต่ความยากก็คือจะต้องทำยังไงให้ ตัว เอ ไอ อ่านเหมือนกับที่เราอ่านเป็นคำกลอนเป็นวรรคเป็นวรรคเป็นวรรคเนี่ยนะคะ ก็มีความยากอยู่ ก็ถือว่าเป็นความท้าทายนะคะ หลังจากที่ได้ทำกิจได้ทำ ตัว มดงานนะคะกับกระต่ายน้อยแล้วเนี่ยก็ลองเอาไปใช้นะคะในการนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ให้เด็กได้ดูเด็กก็มีความสนใจแล้วก็ตั้งใจนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็มาทำการสรุปนะคะ องค์ความรู้ที่ได้จากการดูนะคะ ในเรื่องของนิทานคำกลอนว่าเด็กได้อะไร ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร แล้วเด็กนำไปใช้อะไรนะคะ เด็กๆก็จะตอบในเรื่องของคุณธรรมที่ตัวเองคิดนะคะ ในจินตนาการตัวเอง บางคนก็จะตอบเรื่องของความขยันนะคะ บางคนก็จะตอบเรื่องของอ่า ความสามัคคีนะคะ ระหว่างเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแตกต่างกันไป มันก็จะเป็นบรรยากาศในการทำให้เกิดการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นคุณครูก็จะให้เด็กๆไปอ่านในเรื่องของใบความรู้แล้วก็ใบ สรุปใบงานอื่นๆนะคะ ทำให้มีกระบวนการต่อเนื่อง นะคะ ทั้งนั้นสื่อ เอ ไอ นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กกระตุ้นให้ผู้เรียนนะคะ ในห้องเรียนของคุณเบนเนี่ยมีความสุขที่อยากจะเรียนเรื่องนั้นๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการ อ่านจับใจความสำคัญนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ก็ขอฝากขอขอบคุณนะคะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองนะคะที่ให้โอกาส คุณครูภาษาไทยนะคะได้ไปพัฒนาตนเองนะคะแล้วก็ฝึกอบรมในส่วนตรงนี้นะคะแล้วก็นำมาใช้กับเด็กได้จริงนะคะและยังไม่พอนะคะ ภาคหลังๆนะคะจะมีการพัฒนาต่อเนื่องโดยการที่ครูเบนก็จะให้เด็กช่วยกันสร้างตัวละครแล้วก็มาช่วยกันสร้างต่อไปนะคะก็ขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะจบไปแล้วนะคะกับนวัตกรรมทั้งสองนวัตกรรมที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิตอล เอ ไอ นะคะสำหรับวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้รับชมรับฟังไม่มากก็น้อยยังไงพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าลองมาลุ้นกันนะคะว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นนวัตกรรมเรื่องอะไรติดตามรับชมรับฟังพบเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ